สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวกับพฤกษาเด็กหญิงกนกพลอยบุญประกอบ ศูนย์น่านศึกษา หออัตลักษณ์นครน่าน วิทยาลัยชุมชนน่าน ขอเชิญชวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ป สี่ ถึง ป หก ที่มีถิ่นฐานพำนักอยู่ในประเทศไทย ส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดวาดภาพ ภายใต้หัวข้อ เมืองน่านที่รัก ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งหมื่นสามพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร ภาพผลงานใช้เทคนิคอิสระไม่จำกัดประเภทสี ลงบนกระดาษ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปอนด์ ขนาด สามสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร และไม่ลอกเลียนแบบ หรือดัดแปลงมาจากผู้อื่น ระบุรายละเอียดหลังภาพดังนี้ ชื่อผลงาน ชื่อนามสกุล อายุ โรงเรียน ที่อยู่ ชื่อผู้ปกครอง พร้อมเบอร์โทรศัพท์ เขียนบรรยายแรงบันดาลใจในการวาด สามารถส่งได้คนละหนึ่งผลงานเท่านั้น สมัครและส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ หออัตลักษณ์นครน่าน วิทยาลัยชุมชนน่าน หรือทางไปรษณีย์ ถือวันที่ประทับตราไปรษณีย์เป็นสำคัญ ส่งถึงศูนย์น่านศึกษา หออัตลักษณ์นครน่าน วิทยาลัยชุมชนน่าน สิบ หมู่ ห้า ถนนยันตกิจโกศล ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เบอร์โทร ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดห้าเก้า เก้าแปดศูนย์สี่ ประกาศผลทางเพจ เฟซบุ๊ก หออัตลักษณ์นครน่าน วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลชนะเลิศ เงินรางวัล สี่พัน บาท พร้อมเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เงินรางวัล สามพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เงินรางวัล สองพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร และรางวัลชมเชยจำนวน ห้า รางวัล รับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล รางวัลละ แปดร้อย บาท สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หออัตลักษณ์นครน่าน วิทยาลัยชุมชนน่าน โทร ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดห้าเก้า เก้าแปดศูนย์สี่ จบข่าว พฤกษา เด็กหญิงกนกพลอยบุญประกอบ อ่าน ติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิว ได้ทางสถานีเด็ก kidstation ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ออนแอร์ ดอท คอม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ